สำหรับชาวราศีเมษครับ ราศีเมษคือตำแหน่งเดียวกับดวงเมืองและดวงโลกนะครับ ต้องบอกว่าในช่วงปี หกแปด เนี่ยเป็นปีที่ตำแหน่งของธาตุไฟแรงนะครับ แล้วก็ส่งผลนะครับทำให้คนเกิดราศีเมษหลายคนมีปัญหาชีวิตนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องการงานหนักๆเลยนะครับ แล้วก็จึงทำให้ชาวราศีเมษไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จุดตำแหน่งของดวงดาวอังคารโคจรไปตกเรือนมรณะช่วงปลายปีนะครับ ในตำแหน่งนี้บางคนเขาก็จะเรียกว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะครับ ที่เรียกว่าส่งผลเชิงลบละกันกับชาวราศีเมษ แต่ชาวราศีเมษหลายท่านนะครับ ก็สามารถเข้มแข็งแล้วก็ผ่านมาได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งดาวพฤหัสก็ยังโคจรช่วยนะครับ ชาวราศีเมษอยู่นะครับ ในช่วงปลายปี หกแปด ดาวพฤหัสเข้าไปเป็นมหาอุดแก่ดวงนะครับ ส่งผลทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยได้มีโอกาสใหญ่ๆเกิดขึ้นนะครับ หรือว่ามีโปรเจกต์ใดๆก็ตามที่กำลังจะเริ่มทำเนี่ยถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ดีนะครับ แล้วก็จะส่งต่อไปในปี หกเก้า นี้นะครับ ที่จะได้เริ่มต้นกิจการหรือว่าโครงการใหญ่ๆนะครับ ดาวการงานของชาวราศีเมษนะครับ เข้าเรือนวินาศนะครับ ในช่วงตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จึงทำให้เรื่องงานเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่ปี หกแปด เป็นต้นมานะครับในเรื่องงานมีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลายคนมีการเปลี่ยนจบจากสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่นะครับ ถือว่าดีนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะได้เริ่มทำเนี่ยน่าจะเป็นบทบาทใหม่ที่ดีกับชาวราศีเมษนะครับ ก็ถือว่าโอกาสนี้กำลังจะเกิดขึ้น เรื่องงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตั้งแต่ต้นปีหรือว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ในเรื่องของการเงินครับจุดกระทบการเงินของชาวราศีเมษค่อนข้างจะเด่นกว่าราศีอื่น เพราะว่าดาวมฤตยูนะครับ โคจรทับดาวการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยตลอด เจ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยิงยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ กราฟดวงการเงินของชาวราศีเมษจะไม่เหมือนราศีอื่นนะครับ กราฟจะวิ่งขึ้นลงแบบสุดโต่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีเมษลองสังเกตตัวเองนะครับ ว่าดวงเป็นแบบนั้นไหม ในช่วงที่จะมีเงินหาเงินได้ดีก็ดีมากนะครับบางช่วงหาไม่ได้ก็เฉยๆ ดวงก็ดิ่งลงมานะครับ กราฟจะสลับขึ้นลงแบบนี้ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษจะต้องวางแผนการเงินระยะยาวนะครับ ผมในเรื่องของการเงินจะสามารถเอาอยู่ได้ การเงินจะไปหาเงินเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมได้ การทำงานออนไลน์นะครับ หรือว่าการทำอะไรที่ล้ำสมัย ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ชาวราศีเมษหาเงินได้ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนะครับในปีนี้นะฮะจะมีโอกาสเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความมั่นคงนะครับ เพราะว่าดวงชาวราศีเมษเนี่ยหลายท่านบางคนโสดมานานนะครับ แล้วก็ไม่มีคู่นะครับ หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กลางปีเนี่ยเป็นช่วงที่คุณมีดวงความรักเกิดขึ้นนะครับ เรียกได้ว่ามีเกณฑ์สละโสด ได้เจอคู่ที่ใช่ คู่ที่ถูกใจนะครับ หรือจริงจังพร้อมมั่นคงนะฮะ วางรากฐานชีวิตกับคนคนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาในเรื่องของคู่ที่เด่นกว่าราศีอื่นนะครับและ keyword สำคัญในปีนี้นะครับ หลังจากที่ดาวพฤหัสเป็นมหาอุดเนี่ย จะช่วยให้ชาวราศีเมษมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่นะครับหรือว่าธุรกิจใหม่อย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษที่กำลังฟังคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับต้องบอกว่าดวงของคุณกราฟกำลังพุ่งขึ้นการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีให้เห็นตั้งแต่ต้นปีแต่การเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็พยายามปรับตัวนะครับแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับคุณจะเจอความมั่งคั่งและมั่นคงตลอดปีหกเก้าอย่างแน่นอนครับ